เงินฉ่ำกำลังมา คุณพร้อมรับไหม โครงการคนละครึ่ง plus กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนรอคอย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการเข้าถึงข้อมูลและการใช้งานอาจยุ่งยากกว่าที่คิด แต่อย่ากังวล ธนาคารกรุงไทยมีวิธีช่วยให้คุณติดตามสิทธิ์และเงินเหลือได้สะดวกยิ่งขึ้นผ่านช่องทาง LINE Krungthai Connext ที่อัปเดตใหม่ล่าสุด และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้อย่างละเอียด เงินฉ่ำกำลังมา คุณพร้อมรับไหม โครงการคนละครึ่ง plus กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนรอคอย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการเข้าถึงข้อมูลและการใช้งานอาจยุ่งยากกว่าที่คิด แต่อย่ากังวล ธนาคารกรุงไทยมีวิธีช่วยให้คุณติดตามสิทธิ์และเงินเหลือได้สะดวกยิ่งขึ้นผ่านช่องทาง LINE Krungthai Connext ที่อัปเดตใหม่ล่าสุด และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้อย่างละเอียด เช็คสิทธิ์และเงินเหลือได้ง่ายขึ้น หลังจากรัฐบาลเปิดตัวโครงการคนละครึ่ง plus เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจธนาคารกรุงไทยได้ออกมาช่วยเหลือด้วยการเปิดช่องทาง LINE Krungthai Connext ที่จะทำให้การติดตามสิทธิ์และเงินเหลือใน G-Wallet ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ใช้จ่ายรู้สถานะเงินคงเหลือและติดตามการเคลื่อนไหวของเงินเข้าออกใน G-Wallet ได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีบริการถามตอบที่จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่จำเป็นโดยตรง แต่คุณรู้ไหมว่า นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดการลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนซึ่งคุณต้องติดตามอย่างละเอียดเพื่อไม่พลาดโอกาสโดยเฉพาะร้านค้าใหม่ที่ต้องรีบลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้และประชาชนทั่วไปจะสามารถลงทะเบียนได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมนี้ไทม์ไลน์สำคัญที่ต้องจดจำวันที่ 15 ตุลาคม 2568 วันพุธเศร้าร้านค้าใหม่เปิดลงทะเบียนดำเนินการผ่านเว็บไซต์ www.ถุงเงินkrungthai.com และอัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินเวอร์ชันล่าสุดวันที่ 20-26 ตุลาคม 2568 ประชาชนเปิดลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และเว็บไซต์คนละครึ่งคอม วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เริ่มใช้จ่ายได้เลย ร้านค้าและประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จสามารถเริ่มรับสิทธิ์ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าโครงการคนละครึ่ง plus จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้จริงหรือไม่การใช้ LINE Krungthai Connext จะช่วยให้คุณติดตามสิทธิ์ได้สะดวกยิ่งขึ้นหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการใช้งานและการลงทะเบียนเพื่อช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจมากขึ้น